สวัสดีครับเพื่อนๆ มีใครได้สมัครนะครับ บริการ ShopeePayLater แล้วบ้างครับ พอดีว่าของผมมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ พอเข้าไปดูปรากฏว่าเขาก็แนะนำนะครับ เชิญชวนให้ไปสมัคร ก็เลยลองเข้าไปอ่านรายละเอียดดูนะครับเพื่อนๆ มันจะอยู่ที่แจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูรายละเอียดกันหน่อยครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นประมาณซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือว่าเป็นการให้เครดิตประมาณนี้นะครับ ของผมนะครับ เขาเสนอวงเงินให้อยู่ที่ 5,000 บาท ก็คือเราสามารถซื้อของนะครับ ภายในวงเงินนี้นะครับ ในเดือนนั้นๆ แล้วก็พอถึงเดือนถัดไปก็จะมีบิลแจ้งมาว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ ส่วนช่องทางการจ่ายก็คือสามารถจ่ายได้ผ่าน AirPay หรือว่าพวก iBanking ต่างๆ ที่ผมอ่านดูนะครับ อันนี้เป็นบริการของ C-Money เขาให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาท แล้วก็สามารถแบ่งชำระได้ด้วยนะครับ อาจจะเป็น 2 เดือนหรือว่า 3 เดือน แล้วก็เขาจะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 1% ต่อเดือนนะครับ อยากรู้เหมือนกันครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็จะมาลองเปิดใช้บริการดูนะครับเพื่อนๆ ระบบนะครับ มันจะขอลิงก์กับ AirPay ของเราเพื่อเอาข้อมูลนะครับ ไปใช้ในการทวงหนี้ การเช็คประวัติดูเครดิตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อนุญาตไป ในหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เราติ๊กเลือกว่ารายได้ต่อเดือนเราประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ตรงข้างล่างนะครับ เขาจะมีเป็นเรื่องของการส่งเอกสารเพิ่มเติม แต่ของผมเขาบอกว่าเราสามารถใช้ธุรกรรมนะครับ ที่ผมมี AirPay อยู่แล้ว ก็คือไม่ต้องส่งพวกเรื่องของรายได้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ พอเลือกรายได้เสร็จนะครับ ก็กดโอเคได้เลย จากนั้นก็จะมีเมสเสจนะครับ ส่ง one time password มาเพื่อเป็นการยืนยันระบุตัวตนนั่นเองนะครับ แล้วก็กรอกใส่ให้เรียบร้อย ตอนนี้ถือว่าขั้นตอนการเปิดใช้บริการนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าต้องรอนะครับ ให้ทาง Shopee เขาอนุมัติก่อนถึงจะเริ่มใช้งานได้นะครับ หลังจากที่กดสมัครไปนะครับเพื่อนๆ ไม่ถึง 5 นาทีเลย ก็มีข้อความแจ้งเตือนเข้ามานะครับ เรื่องของผลการอนุมัติ ผลการสมัครออกมาแล้วครับเพื่อนๆ นั่นก็คืออนุมัติ เพราะว่าเราสนับสนุนให้ทุกคนเป็นหนี้ <laughs> เตรียมครับเพื่อนๆ เตรียมเป็นหนี้กันได้แล้วครับ พอเพื่อนๆเข้ามาดูที่เมนูฉันนะครับ จะมีเมนูเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือ My Shopee นะครับ Pay Later นั่นเอง ก็คือเอาไว้สำหรับดูวงเงินนะครับ แล้วก็เอาไว้ดูบิลนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้วงเงินมาทั้งหมด 5,000 บาทนะครับสำหรับเอาไว้ซื้อของนะครับ ภายใน 1 เดือนปุ๊บนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 ของสิ้นเดือนนะครับ พอวันที่ 1 ของเดือนถัดไปก็จะมีบิลมานะครับ ว่าโอเค เรามีการใช้จ่ายไปเท่าไหร่ในวงเงินนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องจ่ายคืนไปนะครับ แต่ว่าการคิดดอกเบี้ยอะไรยังไงนี่ยังไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็รวมถึงการแบ่งชำระนะครับ แบบ 2 เดือน 3 เดือนอะไรเงี้ย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ใช้บริการแล้วหรือว่ามีข้อมูลดีๆนะครับ ก็มาแชร์กันหน่อย อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเขาคิดดอกเบี้ยยังไง วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเวลาซื้อของเดี๋ยวจะมาแชร์กันต่อนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ